ครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่อง Song ชาแนลครับ วันนี้ก็พบกับ ช่อง Song ชาแนลในวันอังคารที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กับเดือนใหม่งบประมาณ ทางราชการงบประมาณใหม่เนาะครับเนาะ ครับก็ติดตามกิจนิมนต์ กิจวัตรหลวงปู่สุขยะโสธโรนะครับเนาะ หลวงปู่ก็กำลังลงมาจากกุฏินะครับ ลงมา ที่ ด้านล่างนี้นะครับ ที่จะเป็น จุดที่รับ ญาติโยมเนาะครับเนาะ หลวงปู่เดินมา
อายุไปเบิกตัดเด็กทำ
น้องเมยเป็นไงน้องเมย
ให้บ้านเจ๊กเมื่อไหร่บ้านนี่
เดี๋ยวปู่ทุก
ถ้ามองน้ำก่อน
หลวงปู่ลงมาแล้วมานั่ง
เมื่อหรอวะ ได้พออย่างรถน้ำเช้า
รอญาติโยมนะครับ ที่จะมา
สวัสดีครูก่อน
กราบที่จะมาถวายภัตตาหารหลวงปู่นะครับ
สวัสดีค่ะก่อน
ตอนนี้แม่ครัวนะครับก็กำลังประกอบอาหาร ครับถวายภัตตาหารหลวงปู่
เขามาให้เช้าเลยวัน
ไปมา
ก็ได้
ครับนี่น้องเมยนะครับ <laughs> เมื่อวานนี่กระโดดกระเต้นบนเก้าอี้
สวัสดีค่ะก่อน ให้ปูดูสิ
ตรงช่วงหลวงปู่นั่งนะครับตกลงมาครับเมื่อวานนี่หัว กระทบกับ หิน
แกยังไง
หัวโน <laughs> หัวโนนะครับ ลองตั้งนาน โอ
ไป้แต่เช้าเลยไปก่อนเขา
ยครับ
เออพอ
อยาก
ทำให้เขา
เต้นให้ปู่ย่าตายายดูโอ้ให้หลวงปู่ดู
ได้รู้นะ
โต๊ะเก้าอี้เตะโต๊ะโต๊ะครับเมื่อวานนี้
รู้แล้วขนมเมยเนี่ยนะ ไอ้กูกินนะ โอ้ยใครจะเอาในปากกินเนาะ สวัสดีค่ะยังมาละมาละสวัสดีค่ะ เร็วสวัสดีค่ะก่อน
มัมมัมดึง มาแล้วไม่ได้โอ้เริ่มให้ตังค์นี่ตังค์เป๋าเอาไหม
ไม่ได้
โอ้ดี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 
นายดมไปไหนเราจะดมด้วย
น้องเมย
ดมด้วยกินนมไหมถาม
เป็นยังไงเป็นยังไงหัวหายโนหรือยังหืม
ปวดคางเดี๋ยวนะบอก
<laughs> เออ
ไม่ปวดข้างเดียวหนู
ตกนี่เดียวบ้านหัวเตะ
ตกโต๊ะ
แต่เต้นชูนถอยหลังปั้มจับไม่ทันกัน
เต้นให้เต้นให้ดูเหรอ
มากินเด้อจะไปให้ตังค์เดี๋ยว หิวเร็วหิว หิวน่ะหิว เร็วหิวเขาไปกินข้าวเช้าแล้วเร็วเออดี
เจ็บลมนั่งนี่สิ
ดีดี
นั่งลูกปูไปหนึ่ง
แล้วมีมีแกงเฮ็ด
ใส่ผงอ่ะ
ไม่ใส่ลุงปูน้ำพริกเอกับพริกตะไคร้ใช้เฮ็ดตะไคร้
ฮะ ด่าใหญ่ไหม
คนเฮ็ดตกใจ
อ่ะ
เออไม่ไม่ไม่ใส่ผง
ไม่ใส่ค่ะแล้วก็แกงเฮ็ดค่ะ
ฮะ
อยู่นั่นแหละปูเสียเอาเสียไปปู
จ๋า โอ้ขอบคุณค่ะนี่
โอ้ไม่ยอมไม่ยอมให้วะให้ลุง ลุงให้เฉย มาดา
ไม่ให้ก็ได้
ดีจำไว้
ถ้าได้พาไปซื้อปุ๊กใหญ่ไปไหม
บอกไว้ด้วยหวยออกออกไง หวยออกไงเร็ว
พาไปซื้อปุ๊กใหญ่เอาไหม
หวยออกไง มากินมันกินเลยกินมากินมาเลยกินมาเลยให้ให้ให้เจ้าหมาด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ได้แกงเฮ็ดกับน้ำพริกจ้าน้ำพริกไอ้
มาช่วยหลวงลุงปูเนาะ ฮะ
เฮ็ดตะไคร้ใหญ่ไปหามา
ปูไปดินยังไงยังไง
หนูหนี
ทางเท้าลูกนี่หนอนหนอนหนอนนี่ ทางเท้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลุงพาไปดูตายนะ
เร็ว มันจะชอบตีนมันจะชอบตีน
ไปดูตายนะ ดูลุงให้ตายตัวหนึ่งเนี่ย นี่ออกไหน
ไอ้เจ้ามัน
ขี้เข้า
มัดปี เออ
หนีก่อน หนีก่อนเร็ว
ดูลงก่อนเร็ว
มามาเนี่ยมามาเนี่ยมาเนี่ย
เออ นั่นแล้วจะล้มหัวฟาดอีกนะ
เอาอะไร
ไม่ใส่รองเท้าไหมลูก
เอาเอาเสือหมูอย่างปูอีก ก็ได้ ขับตรงช่วงกลางเลย อำอำขับข้างนอกด้วยสูงไม่ดีข้างนอก
ครับครับเดี๋ยว
ให้แม่ผม โอ้ เอาย่อยเว้ย ว้า
ย่อยไหม
มึงว่าย่อยก็มึงก็เอา
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้นี่ใจดีเอ้ยลุงมึงถูกเลขว่ะเฮ้ย เฮ้ย
ให้ให้แล้วลุง
ฮะเอามาชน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 กัน เร็วเร็วเร็ว เก่ง เฮ้ย
ที่รองเท้าหนู
ว่า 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 เออ ของลุงถูกหวยไหม ถูกจักใบ ของลุงถูกจักใบ ถูกจักใบ จำถูกจักใบสี่เก้าสี่เก้า
ออกวันนี้จานอ่ำเอ้ย
โอ้ยขาตัวเองตาย
มือถอย มือกูเสือก
เนี่ยวันนั้นถูกหลวงเนาะออกสี่เก้า สี่เก้าออกเก้าสี่เฉยเนาะ
อ่า
โอ้ยหกหมด
เอาจับใส่เลยลูก
ได้รอดมากินก่อนมึง จะกระโดดเลย
เอาเขา
เอาหลวงปู่มาเอาหลวงปู่เห็นไหม เอามากิน
เอามาให้ลุงนี่นะ
เดี๋ยวหัว
เดี๋ยวเอามาให้ลุง เดี๋ยวเอาตาลุงปู่เอาตาลุงปู่
น้องเมยน้องเมยน้องเมย น้องเมย <laughs>
ต้น
หนักหนักยิ้มหนักสติ๊กไปไหนเว้ยคนวานนี่เว้ย เออ
กินข้าวก่อนเนาะ
นักยิ้มนักสติ๊กว่ะ
เดี๋ยวมันติด
<laughs> หนักยิ้มหนักสติ๊กกระโดดเหรอ <laughs> กระโดดครับ <laughs> กระโดดตีลังกา
อืม แปรงฟันยัง แปรงฟันยัง ฮะแปรงฟันยังคะ
กำลังลุม
หืมหนูแปรงฟันยัง ล้างหน้ายัง อาบน้ำยัง
เอาใส่รองเท้าเด้อใส่รองเท้าเด้อเร็ว อะไรนะเดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าววันนี้ไม่ได้เข้าเวรเข้าการนี่
เดี๋ยวพออ่ำจะเอาไปเลยเอามาใส่ก่อนเอามาไปแจ๊บ
อยู่ทุกวันอังคารนี่
ไหนไหม ไหนมาใส่รองเท้านะ
ไม่ใช่ข้าราชการนี่อยู่วันอังคาร
อันนี้หายไปไหน โอ้เสนียดทำเอง
อืมเมื่อคืนเนอะสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องยกเลิก
จะทำแตกเนี่ย มือทำแตกเนี่ย
ฝนตกนะครับคนก็เข้ามาเยอะอยู่แต่ว่าก็ฝนตกนะก็ต้องยกเลิกไป บอสโจนัดใหม่วันที่แปดตุลานะครับเนาะ
แมว หมาเป็นแมวเออ
วันนี้เริ่มวันแรกนะครับเนาะ
นั่งนั่งหลวงปู่
หนึ่งถึงหก
มันจะได้กลับไปอาบน้ำ
ครับหกวันเหมาเหมานะครับหกร้อยหกสิบหกบาท
คุณเอาอีกแก คุณที่โต๊ะอยู่นี่น่ะ
นะครับ
โอ้ไปเคล็ดนี่
ถ้ารายวันก็หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับเนาะ
ฮะ ไปเคล็ดนี่
สามวันก็สามร้อยสามสิบสามบาท
ฮะ
ถ้าไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ
ไปเคล็ดใช่ไหม
โอ้ยไม่ได้โทรศัพท์หรอกเขาไม่เคยเล่นหรอก
เช่นเดิมนะครับเนาะสำหรับกลุ่มปิดนะครับเนาะ
โต๊ะ
ช่วง
ทำงานใหม่นี่
ทกทมและปริมณฑลนะครับเนาะ
วันนั้นไปโรงพัก โรงพักโทรศัพท์ โทรศัพท์ไปไหนมามันรถแบต
นี่ บอ
วันนี้วันรวยวันนี้วันรวยนะครับ
กูเป็นอยู่ตี
ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ
ตัวนี้โทรศัพท์กูนี่
ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่อง ทรง ชาแนล นะครับรวยรวยรวยถูกลอตเตอรี่กันทุกคนนะครับเนาะ
ไปล้างหน้าให้แปรงฟันอุ้ย พูดอะไรเว้ย เออ
แม่ครัวแม่ครัวก็กำลังประกอบอาหารนะครับ รอญาติโยมมาร่วมถวายภัตตาหารนะครับเนาะตอนนี้
ต้องไปเล่นมันก็เปียกร้อนปึ๊บ หกหนึ่งหี อย่ามานั่ง
เปิดน้ำใส่โอ่งไว้ก่อน เฮ้ย ตั้งเป็นน้ำใส่โอ่งตั้งลุงลุงด้วยไหม เด้อ
ไม่ไป
เปิดน้ำ
น้ำ
ตายเปียกน้ำ
เปียกน้ำเล่นมันเปียกน้ำมัน
นะ
ไม่ยอม ลุงไปลุงลุง
ปูเด็กไปนั่น
ตุยน้ำมันต้องปูน แล้วก็ไปเล่นน้ำอีก
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
นี่
โอ้นู่น
ไปไปไป
ไอ้นั่นมานั่นน่ะ บุญลือคู่กับไอ้บุญรอดน่ะ ใช่ไหมใช่ชื่อบุญลือไหม มันชื่ออะไร น้องเมยนี่ก่อน เดี๋ยวไปอาบน้ำครับไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่
กลับบ้าน
ทานข้าวก่อนก่อน ข้าวจะไปอาบน้ำก่อน
ไปโรงเรียนนี่ทำไมคุณครูก็ที่ชนะจับ
มันคือตีแต่เขาอยู่
ต่อยเลยนะ
อ่ะไปขึ้นรถนู่นนะ อย่าเรื่องมาก ไปขึ้นรถก่อนบอกผมด้วยไปบ้านก่อน
คนนี้นี่ฉันบอกคนนี้นี่
ยัง ยังไปบ้าน
ทำทำ ไปได้แล้ว
ใส่ไป
ไปดีๆเออ
เดี๋ยวก็ลง
โอ้ยมันรุดเสือลง
ลงใส่เว้ย ลงใส่เว้ย เอาดมรูปไปบ้านเด้อ
ไปตามไม้เรา
อาบน้ำก่อน
<laughs> อาบน้ำก่อนครับ